แม่มีคนรู้จักหนูไหม
รู้จักคืออะไร
ที่โรงงานที่คุณพ่อทำงานอะ
โรงงาน <laughs> โรงงานอะไร
โรงงานที่พ่อต้องไปทำงานแสดงละครนะแม่
อ๋อ ไม่รู้จัก ใครจะไปรู้จักแม่ยังไม่รู้จักหนูเลย หนูยังอยู่ในท้องแม่อยู่เลย
หน้ากลมๆไหม
โอ้โห เกิดมานะ หน้ากลม จมูกบาน ตาตี ปากหนามาก พ่อถามว่าหน้าเหมือนใคร พ่อยังตกใจเลยค่ะ
ตาตาโตหนูเหมือนไหม
ตอนโตก็เหมือนพ่อเลย
แล้วคุณพ่อเคยซื้อเสื้อให้ลีไหม
เคย ตอนไปญี่ปุ่นน่ะ ตอนที่หนูเกิดมาตัวแดงๆเลย แล้วพ่อก็ต้องไปทำงานที่ญี่ปุ่น แล้วพ่อก็เลยซื้อชุดมาให้ชุดหนึ่ง
แต่ที่โรงที่เขารู้ไหมว่าทำไมถึงคุณต้องซื้อเสื้อเล็กด้วยอ๋อผมมีลูกแล้วครับ
ไม่มีใครถามว่าพ่อเขาแอบไปซื้อคนเดียว ซื้อให้มาชุดหนึ่ง
อ่ะ
เสื้อสีส้ม กางเกงสีขาว แล้วก็มีเสื้อกล้าม เป็นชุดแรกที่พ่อซื้อให้
แล้วก็ พอพ่อจ่ายตังค์แล้ว พ่อก็ออกมา เดินกับเขา
พ่อก็ใส่ถุงออกมาดิ ไม่มีใครถามหรอกว่าพ่อซื้ออะไร
คุณครับนี่ถุงนี้คืออะไรครับเขาบอกว่า อ๋อนี่ถุงนี้ก็คือเสื้อเด็กครับเอาเพื่ออะไรครับ อ๋อผมมีลูกแล้วครับ ชื่อว่ามะลิครับ
พ่อบ่นด้วยนะ เสื้อเด็กอะไรแพงแพง พ่อก็เลยซื้อมาให้หนูแค่2ชุด
ทำไมต้องซื้อให้สองชุดด้วย
พ่อบอกว่าแพงอ่ะ พ่อไม่เคยซื้อเสื้อเด็กเลยไง พ่อซื้อให้บอกแพงมาก ไม่ไหวไม่ไหว 2ชุดพอ แม่ยังเก็บให้อยู่เลยนะ นู่นเก็บไว้ที่ห้องเก็บของ
ต้องห้องเก็บของได้ไงต้องเป็นห้องพิเศษพิเศษนะ
เก็บชุดไง เก็บชุด เก็บเสื้อผ้า เก็บของใช้ลูก
แล้วทุกคนยัง รู้จักโป๊ไหมคะเพราะโป๊เป็นหมาประจำของพ่อเลย
รู้จัก
แต่ตอนนี้เขาไปอยู่กับพ่อเหมือนเดิม
ใช่
เพราะมันตายแล้ว
ใช่
ส่วนมังงึกไปเที่ยว อย่างสบาย
<laughs> ใช่
ส่วนอูโน่ เหงา วิ่งเล่นคนเดียว
ไม่เหงาหรอก อูโน่เจอคนทั้งวันเลย จะเหงาได้ไงลูก
ให้มังงึกกลับมาเถอะ
โอเคไหม นอนกันเถอะ บ๊ายบาย